ภายในใจ ของเจ้ามีไผ บ่ อ้ายอยากฮู้คือกัน ว่ามีอ้ายอยู่ข้างในไหม ทุกครั้งที่ได้เจอ น้องบอกว่าฮักกัน แต่จริงๆแล้ว เธอมีใครอยู่หรือเปล่า บอกมาเลยพูดตรงๆกับอ้ายได้บ่ พร้อมยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเจ้า เราจะคบกัน หรือจะเลิกลากันไป แต่มันไม่สำคัญ อยู่ที่ตอนนี้เข้าใจกัน อยากให้น้องได้รู้ว่าอ้ายคนนี้ยังฮักเสมอ เมื่อใดที่เธอมีใครก็บอกอ้ายตามตรง คำที่พูดวันนี้ วันหน้าจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยมันผ่านไป มันเป็นเรื่องอนาคต แต่ยังไงนะ อ้ายนี้ก็ยังฮักน้องเสมอ เมื่อใดที่เธอมีใครก็บอกอ้ายตามตรง ตั้งแต่เนิ่นนานมา อ้ายนี้ก็ไม่เปลี่ยนไป เธอจะดีจะร้ายแค่ไหนก็ยังมีเธอ อยากให้น้องได้รู้ว่าอ้ายคนนี้ยังฮักเสมอ เมื่อใดที่เธอมีใครก็บอกอ้ายมันเลย คำที่พูดวันนี้ วันหน้าจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยมันผ่านไป มันเป็นเรื่องอนาคต แต่ยังไง อ้ายนี้ก็จะไม่รักใครใคร ยังไง อ้ายนี้ก็จะรัก เธอ เย้โย้ย เย้ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมมาทำสตูดิโอที่กลางทุ่งนานะครับ เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับอาจจะไม่ทุ้มไม่เบสไม่อะไรนะครับ จะมีเสียงแหลมบ้างนะครับ จะมีเสียงรบกวนบ้างเพราะ ตรงนี้คือน้ำไหลครับ เป็นท่อที่น้ำไหลนะครับตรงนี้นะครับ เราจะมีดักปลาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งสบายสบายเลยครับ คึมๆครับไม่ร้อนครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็น่าจะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับ แต่ยังไงก็ขอให้กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ มีอีกแน่นอนครับ เพลงนะครับเป็นเพลงที่ สนุกสนาน เพลงหน้าครับ รับรองสนุกแน่นอนนะครับ มันนะครับ รับรองว่าน่าจะโดนใจ หนุ่มวัยรุ่นหลาย ๆ คนนะครับ เดี๋ยวจะมาเซิร์ฟๆนะครับสำหรับคลิปนี้ เซิร์ฟๆนะครับ เพลงหน้านะ ผู้สาวขาเลาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ขาเลาะ <laughs> จำเนื้อผิดครับเนื้อผิด ผู้สาวขาขาวนั่งอยู่เถียงนาน้อย กินข้าวกับหยังดำนาเจ้าแล้วแล้วบ่ทงนาพ่อแม่เจ้าหลาย ให้อายไปซอยบ่ ซอยเฮ็ดลานหลายๆให้แม่เลี้ยงเด้ มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ ไปเที่ยวโลตัสบ่ เดี๋ยวอายสิไปรับน้องอยู่กลางทงนา ไปนำกันสองคนเด้อลา ฟอร์ดเก่าๆสี่ประตูยังว่างหลายเด้อ แน่แค่นี้ครับท่านผู้ชม อย่าลืมครับกดติดตามกดติดตามกด subscribe ในเด้อครับเด้อบ๊ายบาย